ดูความลมแรงกับพริกของดิฉัน ต้นมะกรูดซื้อมา มาอวดสตรอเบอรี่ด้วย ลูกดกมากๆ ขิงก็มีจ้า ปลูกไว้กินกับผัก ดูมะเขือใบใหญ่มาก ดูฝ่ามือกับใบมะเขือ ต้นชะพูจ้า ปลูกสองเดือนแล้วโตได้แค่นี้เอง พริกหยวกเกิดเยอะมากจ้ะทุกคน ใครอยากได้มาเอาเด้อที่เยอรมัน แรดิชปลูกเยอะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย Welcome to my home ผักชีก็มีเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี วันนี้ก็แดดไม่ออกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่วันนี้แดดไม่ออกแต่อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ วันนี้จะพาทุกคนมาชมสวนผักที่ระเบียงบ้านที่เยอรมัน ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่ติมมาอยู่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะปีนี้ก็จะปลูกผักปีแรกแต่ว่าดูพริกสวยมาก วันนี้ก็จะพามาดูสวนผักที่นี่ก็ในคลิปวิดีโอก็จะมีการพูดไทยบ้างลาวบ้างลาวบ้างเนาะ เพราะว่าเป็นความจริงน่ะเป็นลูกของไอ้เขมรสุรินทร์กับเขมรบุรีรัมย์ แต่หลังจากพ่อแม่แต่งงานกันก็ย้ายไปอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ที่เป็นโซนลาว ก็จะมีทั้งไทยทั้งลาวผสมกันไปนะคะในคลิป โอ๊ยแดดออกแล้ว แดดออกแล้ว แดดออกพอดีเลย ก็เมฆเยอะ มันก็จะออกเป็นบางคราว เดี๋ยวเราไปดูสวนผักกันเลย พริกกำลังแบบสวยปลูกเยอะมาก เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูมุมสวนผักจากตรงนี้กันเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่แบบเราเตรียมไว้ไว้ปลูกพริกปลูกมะเขืออย่างนี้เนาะ เออจะใส่ดินไว้เลย เพราะว่าเราอยู่ในอพาร์ตเมนต์ เพราะว่าจะเอาเข้าไปในบ้านก็รก เราก็จะเตรียมเตรียมไว้แบบนี้เลย อันนั้นก็จะเป็นต้นหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นใบชะพู ปลูกมาเกือบสองเดือนแล้วเนี่ย ได้แค่เนี้ย ไม่รู้ทำไมถึงไม่โต อันนั้นก็เป็นต้นมะกรูดซื้อมาประมาณสามร้อย อืม สามร้อยห้าสิบประมาณนี้ ซื้อมา ได้สี่ต้น นี่ก็แบ่งปลูกกระถางนี้สองต้น มาตรงนี้ก็จะเป็นพริกจินดาแดง คือต้นใหญ่มากดู มีความต้นใหญ่ จะได้กินลูกอยู่เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขิง ปลูกขิงไว้ คือเอาไปกินได้ต้นหนึ่งต้นใหญ่ กินกับส้มตำอร่อยมาก มีความหอม มีความอร่อย เลิศมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศลูกโต อืม ปลูกมะเขือเทศบ้างนิดหน่อย อันนั้นก็จะเป็นมะเขือค่ะ มะเขือเหลือง มะเขือเหลืองตัวนี้ อืม จะให้ดูใบมันใหญ่มาก เท่าฝ่ามือเลยใหญ่มาก เป็นมะเขือเหลืองแบบมีความหึนๆนิดหน่อยฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดที่บอกว่าซื้อมาสามร้อยห้าสิบมันมีสี่ต้นเราก็แบ่งออกมาปลูกสองกระถางมีความลำเอียงกับกระถางอันนี้จะกระถางจะใหญ่หน่อยเพราะว่าต้นใหญ่ จะเก็บกระถางใหญ่ๆไว้ปลูกพริกเนาะเดี๋ยว อันนี้มันอยู่ได้นานถ้าแบบหน้าหนาวเราก็จะเอาลงกระถางใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ก็คือพริกหยวกจ้าใครอยากได้ใครอยากปลูกพริกหยวกเชิญมาเอาที่เยอรมันได้เลยจ้า โอ้เยอะมาก ความจริงก็จะเอาไปปลูกประมาณ สี่ห้าต้นเลยนะทุกคน เอออันนี้ก็เพาะเพาะไป เดี๋ยวจะถามแม่ย่าว่าแกจะเอาไหมเดี๋ยวจะเอาไปฝากคือมัน มันเกิดง่ายมากจริงๆอันนี้ก็เป็นพริกจินดาแดงเหมือนกันจ้ะ ส่วนมากก็ไม่ปลูกอะไรอะนอกจากพริก อาหารหลักกับส้มตำ พริกแพงอย่างอื่นก็พอซื้อเป็นของทดแทนได้พวกมะเขือเทศมะเขือเทศนี่ก็เป็นพริกจินดาแดงเหมือนกัน อันนี้ก็พริกดูต้นสวยมาก จินดาแดงเหมือนกันดูต้นมัน มันจะลูกดกน่าดู อันนั้นก็เป็นพริกขี้หนูจ้ะพริกขี้หนู อืม อันนี้ก็โหระพาพันปี ปลูกมาหกเดือนแล้วจ้า คือใบไม่เหลือแล้วจ้ากินหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นเหมือน คล้ายๆลูกก้ามปูอ่ะมัน แต่มันมีความฉ่ำน้ำมากกว่าเนาะ ลูกพอมันสุกแล้วมันก็จะเป็นสีแดง มีความฉ่ำน้ำมากกว่าเราจะกินกับน้ำพริกพูดแล้วน้ำลายไหล อืม แหละของเปรี้ยวซื้อมาค่ะมาปลูกต้นนี้อยู่ประมาณสิบห้า สามร้อยห้าสิบ ไม่ไม่ต้นห้าร้อยเออห้าร้อยยี่สิบห้าบาท พอราคาแบบสิบห้ากว่าห้าร้อยหกร้อยนี่แหละเออ เป็นความสุข อย่าไปคิดถึงราคามันของทุกอย่าง อย่างนี้ก็แพงอันนั้นก็เป็นพริกจินดาแดงเหมือนกันจ้ะพริกจ้าอันนี้ก็พริกจินดาแดงจ้า อันนี้พริกขี้หนูดูเหี่ยวเพิ่งเอาลงกระถางวันนี้เอาออกจากกระถางใหญ่ตัวนี้ เพิ่งเอาลงมันก็จะมีความเหี่ยวนิดนึงมันตกใจ อันนั้นก็คือพริกจินดาแดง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  พริกจินดาแดงคือพริกพริกเยอะมากเราจะเน้นปลูกพริก เอาแช่ช่องฟรีซมากินเดี๋ยวมาดูสตรอเบอรี่ดีกว่าสตรอเบอรี่ก็มีจ้า เดี๋ยวอันนี้ออกนิดนึงดู ดูสตรอเบอรี่ คือดกมากแต่ลูกมันไม่ค่อยโตคือดินมันไม่พอนะทุกคนน้อยมีที่ปลูก เก็บดินไว้ปลูกไอ้ ปลูกไอ้พริก ดูจ้า ดูมันดกมาก คือมีความแบบ ดูดกมากดู ดู ใครอยากได้สั่งเลยจ้ะ ดกมากดู โอ้โหแบบ เก็บกินไปแล้วลูกหนึ่งมันแอบ เกิดมาก่อนใครเขาอันนั้นก็คือผักชี Welcome to my home นะคะผักชี ซื้อมาเหมือนกันกระถางละ สองจุดสี่ห้า ยูโร หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณกระถางละร้อยเนาะเรามีเม็ดมันอยู่แต่มันปลูกไม่เกิด เลื่อนมาตรงนี้ก็เป็นพริกที่เราให้ดูไปแล้ว มาดูโซนผักบุ้งดีกว่า ผักบุ้ง ไม่เกิดเราซื้อมาเกือบเป็นปีอะปีสองปีแล้วผักบุ้งมันไม่เกิดเราเอาผักชีลาวเพิ่งไปโรยเมื่อวานเหมือนกัน สาระแหน่จ้า สวยมากดู คือเด็ดกินต้นโตๆหมดแล้วเนาะคือเป็นนี่นี่เป็นต้นเล็กๆที่มันเริ่ม แตกกิ่งแตกกลาง มานะจ๊ะ มันก็ welcome to my home อีกแล้วผักชีจ้าคือปลูกให้คุ้มที่สุดจ้าตรงไหนก็ได้ <laughs> มาดูตะไคร้ของเราสิ นี่ปีนี้มีตะไคร้แล้วคือเพิ่งมาอยู่เยอรมันได้ปีหนึ่งเนาะอย่างที่ว่าเพิ่งจะปลูกจริงๆจังๆแต่ไม่รู้จะรอดไหม อันนี้ก็จะปลูก ไอ้คิงคายที่สิงชายชิงชายภาษาไทยเรียกอะไรไม่ไม่รู้ อันนี้เราจะเอาไว้ เราเคยปลูกอยู่ที่เนี่ยแล้วเอาไว้แบบหัวมันยาวมันใหญ่มากก็เลยเอามาปลูกอีกทีซื้อมาแล้วเอาหัวมันมาฝังดินไว้ แล้วเอา ที่เป็นลูกๆมันไปทำขนมจีนใช่ไหมตรงหัวหัวมันแล้วก็จะเอามาฝังดินไว้ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวเหมือนกันเพิ่งปลูกได้สองวัน ยังไม่เกิดจ้ะ อันนี้ก็คล้ายๆขึ้นช่ายฝรั่งเนาะ เอาก้านๆมันไปต้มทำก๋วยเตี๋ยว อร่อยเลิศ เดี๋ยวเรา เลื่อนไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ดูลมแรงมากทุกคนครึ่งนี้ก็จะเป็นของคุณสามีนะคะแบ่งไว้ให้คุณสามี อีกฝั่ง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 ทางนี้ก็จะเป็นของเรานี่ทางนี้ทางนี้ไปจะเป็นของเราอันนี้ฝั่งของคุณสามี เอาไว้ให้เขาบ้างนั่งบ้างเขาบอก เราอยู่อยู่ชั้นสี่เนาะดู บรรยากาศครึ้มๆไม่มีแดดค่ะวันนี้อยู่ชั้นสี่เนาะดู ที่เห็นแหลมๆตรงนู้นก็จะเป็นวิวของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเลย ใช้เวลาเดินไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีถ้าขี่รถไฟก็ประมาณสิบนาทีบวกเดินไปด้วยก็ยี่สิบนาทีถ้าขับรถไปก็สิบนาทีบ้างสิบห้าบ้างสามสิบแล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูผักเลยไม่พูดเยอะ ฝั่งนี้ก็แอบลามมาของเขาด้วยมา ปลูกฝั่งเขาด้วยมันไม่พอ อันนี้เราก็เตรียมดินไว้ดู ดูวุ่นวายอันนี้เราก็เตรียมดินไว้ปลูกมะเขือเทศอันนั้นจะปลูกมะเขือเทศลูกเล็กอันนี้ลูกใหญ่แต่เตรียมดินไว้ก่อน มันจะรกบ้านเนี่ยอันนี้ก็คือต้นมะเขือเทศลูกใหญ่อะค่ะ เนี่ย ต้นมะเขือเทศลูกเล็กอยู่นี่เพิ่งกล้าได้ประมาณ สามสี่ วัน สวยงาม เกิดดีมากเอาลูกมันมานะคะลูกที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็แกะเอาเมล็ดมาใส่เลยมันก็เกิดแบบอืม คือง่ายอะ แล้วก็พามาดู อันนั้นน่าจะเป็นโหระพาหรือแมงลักอะไรไม่รู้ อะไรสักอย่างนี่ปลูกรวมๆกัน อันนี้จะเป็นต้นกะเพรา อันนี้คือต้นมะละกอปลูกไว้ดูค่ะ คงไม่โตไม่โตไม่ได้กิน จ้ะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งน้อย ปลูกอีกกินหมดแล้วกินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยมาก อันนี้ก็เป็นผักชีลาวที่เราปลูกมาก่อนประมาณ สองสาม อาทิตย์ตอนนี้ปลูกมาแล้ว เราก็พยายามปลูกผักให้เป็นลำดับลำดับไล่ไปเพราะเราจะได้กินทันเนาะ พยายามปลูกไปเรื่อยๆ เนี่ย ไม่รู้อันนี้โหระพาหรือแมงลักนั่นแหละ สองอันนั่นแหละที่เราว่า <laughs> ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหน อันนี้เหมือนกันโหระพาหรือแมงลัก พอมันโตแล้วเราถึงจะรู้ ไม่ได้ติดป้ายไว้ นี่ อันนี้ก็เป็น แรดิชค่ะ ดู แรดิชแล้วต้นมันจะเป็นแดงๆ เห็นไหม เกิดเร็วมาก อันนี้น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ เออ คือเกิดเร็วมาก แล้วก็ต้นหอม อันนี้ก็เป็นแรดิชเหมือนกัน ปลูกหลังมา ปลูกหลังหนึ่งอาทิตย์ตัวนี้ จะปลูกเป็นลำดับไป <laughs> ไม่รู้ คือได้กระถางมาช้าเลยเพิ่งไปซื้อมา อันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง ปลูกกินกับน้ำพริกปลาทูมันอร่อย ต้องปลูกเยอะๆหน่อย เดี๋ยวก็จะปลูกอีก ผักชีลาว อันนี้เราซื้อเม็ดผักอยู่ที่เยอรมัน อุ้ยลมแรงมากทุกคน ได้ยินเสียงลมไหม อืม นี่แหละค่ะ สวนผักของดิฉัน ก็มีความรกหน่อยเพราะว่ายังแบบ ยังไม่ได้ไป คือยังปลูกยังไม่ครบ กำลังช่วงเพาะ กำลังจะหาซื้อที่มาจัดระเบียบผักอยู่ สวยงามมาก โอ้ ดูลมแรง ดูมีลมเลย ไปดูเมฆ อืม เมฆเยอะจ้ะ เดี๋ยวแดดก็ออกบ่ายๆ ดูพยากรณ์อากาศไม่รู้จะออกหรือเปล่า เดี๋ยวไปนั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่ง รอทักทายทุกคนอีกรอบฝั่งนี้ <laughs> ภูมิใจในสตรอเบอรี่ ดูทุกวันมันจะโตไหมเนี่ย คือ ปลูกปีแรกอะเนาะ ปีนี้ไม่ได้ไปไหนคือว่างมาก โรงเรียนก็ไม่ได้ไป ก็ปลูกพริก เหมือนแดดจะเริ่มออกแล้วทุกคน ก็กำลังเริ่มทำคลิปใหม่ แล้วก็อยู่กับช่วงโควิดไม่ได้ไปไหน ก็ปลูกผักพาทุกคนดูสวนผักริมระเบียง อืม น่าจะได้กินอยู่นะ ต้นมันใหญ่อยู่ พริกนี่ จะเล่าถึงประวัติของพริก ตายไปประมาณสาม คือพริกตกใจประมาณสามรอบคือ ตอนประมาณเดือนเมษาเนาะ เรากล้าต้นพริกแล้วเราก็อยากให้เขาโดนแดด เราก็ออกมาข้างนอก พอทีนี้วันดีคืนดีแบบ มันลืมที่จะเช็คไอ้ องศาของความหนาวอ่ะมันลืมบางทีมันลืมมันก็นอนไปเลยมันลืมพอตื่นมาพริกก็แบบหงอยเลยอะ แบบหงอยแบบอุ้ยตายแน่แบบมันจะร้องไห้ คือมันโตแล้วแล้วมันก็จะตายคือแบบ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาสามรอบเกือบตายแต่ก็อืมคือ ตอนนี้ก็เดือนพฤษภาแล้วเนาะยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแหละเออ คือเขาก็จะไม่หนาวแล้ว คือ คือตอนนี้ก็จะบอกที่จะบอกว่าก็คือ <laughs> มันรอดแล้ว แต่จะลูกดกไหมไม่ดกก็ไม่รู้ มีแอบแบบตอนหมักตอนอะไรจะจะใส่ผงชูรสไปด้วยเนาะเขาบอกว่ามันจะดก แต่ก็ลองดู ตายก็เยอะค่ะเพราะว่าดูเราดูทั้งวันอะดูแลอุ้ยแดดออกแล้วทุกคน มีความดำ ความจริงนั่งอาบแดดไม่ได้อยากดำนะแต่ว่าแบบ อยากอุ่นอะพอเวลาเวลาเราเป็นไข้เลยแล้วเราไปแช่น้ำร้อนนอนอาบแดดเราจะหายอะเพราะว่า เราเกิดมาประเทศร้อนเนาะ สตรอเบอรี่ได้กินไปแล้วลูกนึงมันแอบ สุกแล้วลูกนึง อร่อยมากหวานมาก พาทุกคนมาดูผักมีความภูมิใจเสนอผัก ดูบรรยากาศก็ดีฟังเสียงนกร้อง อยู่เป็นเพื่อนกันใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวถ้าฟาร์มสตรอเบอรี่เขาเปิดให้เก็บเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปลูกแบบ แบบเท่ากำปั้นนะใหญ่มากอร่อยมาก แดดมาแล้วแดดมาแล้วแต่แดดก็คงมาไม่ อันนี้หรอก ดูเมฆมีเมฆมีความเยอะ เออจะสังเกตว่าพริกทุกต้นเนาะเดี๋ยวพูดนะของเราจะมีไม้ค้ำ ถ้าว่าข้างล่างลมแรงเท่าไหร่ชั้นสี่ยิ่งแรง เออแล้วก็ไปตัดไม้อยู่ในป่ามามีคลิปอยู่ ไปตัดไม้อยู่ในป่ามาค้ำพริกของเราอืม จะรอดไม่รอดตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับลมแหละ อารมณ์แรงก็ไม่ไหวนี่พยายามเห็นดำๆไหมเอา ไปซื้อที่กั้นระเบียงมามากั้นลมไว้ อืมให้แบบ มันอย่าโดนมากแต่มันก็ลงมาแบบนี้เหมือนเดิม เฮ้ย เสียงรถหวอบ่อยมากบอกเลย เก็บก่อน นั่งเล่น <laughs> ดูแต่พริกทั้งวันเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร ฝึกเรียนภาษาบ้างวันละชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็มานั่งดูผัก แล้วก็กิน <laughs> พริกหยวกใครอยากได้ไหม มันเกิดเยอะมากเอาจากลูกมันนะแกะเม็ดจากลูกมันแล้วก็ไปแช่น้ำผงชูรสไว้ประมาณสองสามวันรากมันก็งอกแล้วก็เอามาปลูก แบบเกิดทุกเม็ดน่ะอืม เอาไปฝากแม่ย่าแกจะอยากปลูกไหม มันเกิดแบบมันไม่มีที่จะปลูกอ่ะ มันจะเล่าถึงเรื่องซื้อดิน เราซื้อดินแล้วก็แบกขึ้นห้องมาชั้นสี่นะคนเราถุงใหญ่มากแล้วก็ เราคิดว่าเราซื้อดินหมดประมาณสี่พันแล้ว <laughs> มันจะคุ้มไหมเราไม่รู้แต่แล้วก็ซื้อกระถางก็หมด ห้าหกพันแล้วมั้ง เยอะอยู่ กระถางตัวนี้ราคาประมาณ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาท ก็มีสีนี้เหมือนกันที่ตัวใหญ่ตัวนี้ อันนี้ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบห้านะอืมมัน เนี่ย แต่เราก็ถือว่าซื้อแบบของดีไปเลยแล้ว แฟนอยากให้ซื้อที่สีที่มันเหมือนกันด้วยมันจะได้ดูระเบียงเขาไม่ ดูขี้เหร่เกินไปอันนี้ก็อืม ห้าร้อยยี่สิบประมาณนี้แหละอืม ก็ไม่เป็นไรค่ะปลูกหลายปีอยู่ต้องปลูกสิ้นปีแน่ๆฉันไม่มีอะไรทำ อยากไปเช่าสวนอยู่แต่ว่ามันเต็มแต่ว่าความจริงเราก็ต้องเรียนต้องไปหัดเรียนขับรถเราก็คงไม่มีเวลาไปเช่าสวนแน่นอน ไม่มีเวลาไปดูสวน อยากได้ใกล้ๆตรงนี้เดินไปไม่ไกลแต่ว่ามันก็เต็มตลอดอ่ะ เออ แต่อันนี้จะถูกหน่อยอันนี้สามสิบห้าบาท แต่มันไม่ค่อยมีคือ ช่วงเขาซื้อปลูกกันเยอะ อันนี้เยอะแพง แพงจริงจัง ดูลมทุกคนสังเกตลม บางวันแบบกระเจิงอะ เราต้องดูพยากรณ์อากาศเรื่อยๆค่ะอยู่นี่เพราะว่า ถ้ามันไหนลมแรงมากๆเราก็จะขนเข้าบ้านเพราะว่าเขาคงต้านทานไม่ไหว เพราะว่าจะตายได้ อืม ต้องใส่ใจดูบางทีก็ลืม ก็ต้องปล่อยให้เขาตายไปตั้งแต่แดดออกแล้ว เฮ้ยแดดเริ่มมาแล้วคือพายุเข้าสี่ห้าวันนะทุกคนแดดเริ่มมาแล้ว ต้นชะพู ถ้าเกิดนี่เนี่ยทำอ่อมอร่อยมาก อ่อมเนื้ออ่อมอะไรใส่ใบชะพูไปด้วยเลิศจ้ะต้องทำกินนะมันอร่อยจริง มันเพิ่มรสชาติเนาะพวกใบชะพูอ่ะ เดี๋ยวก็ จะพาทุกคนแบบไปเที่ยวนอกบ้านบ้างกินข้าวบ้างพาดูสวนผักบ้างแบบ เรื่อยๆนะจ๊ะใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามข้างล่างไว้นะ กำลังหัดทำคลิปทำคลิปอยู่มี พูดไม่ค่อยคล่องไงก็ขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ ลาไปกับสวนผักริมระเบียงแสนสวย คือ ปีแรกอาจจะไม่ได้ <laughs> ปีแรกอาจจะขาดทุนเพราะว่าซื้อดินซื้อกระถางปีต่อไปอาจจะประหยัดเงินขึ้นนะแบบว่าเราไม่ต้องไปซื้อพริกซื้ออะไรกินแพงนะจ๊ะถุงนึงก็แพงนะจ๊ะ แต่ก็เอาว่าเราได้กินพริกแห้งก็แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่า ปีนี้คงจะไม่ได้กลับบ้านเป็นปีสองปีนั่นแหละเราจะได้มีพริกแห้งตากไว้กิน พูดไว้ก่อนนะแต่ยังลูกยังไม่ออกแต่เราพูดไว้ก่อน <laughs> มันต้องได้กินแหละมันโตขนาดนี้แล้วดูดู ต้นอย่างใหญ่มันต้องได้กินเนี่ย เอาละ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพาเก็บพริกบ้างตำส้มตำกินเล่นไป อยู่นี่อยู่ริมระเบียงเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปตรงนี้เลยแล้วกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ